นี่ครับไม้นี้มันก็จะแบบเหมือนตีสิงเข้าไปนะครับ สิงแบบเข้าไปในหัวเลยอ่ะ มันก็จะเนียนเนียนกว่าไม้โดนหัวนะไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมใช้ให้ดูแล้วกัน มันจะ <coughs> เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะดูดหัวเข้าไปเลยนะตัวเนี้ย <coughs> ว่าก็ใช้ได้เนียนๆนะครับ ตอนนี้ผมขาย100เดียวพอละ เฮีย ตีแล้วตัวเราก็จะขยับไปนิดนึงนะครับเหมือนขยับไปข้างหน้าครับเหมือนเราสไลด์นะ เนี่ย เหมือนตัวเราจะสไลด์นะครับทำให้โดนไม้สองยากขึ้นนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวก็จะรีเร็วขึ้นด้วยนะ ประมาณนี้นะครับวิธีการปิดโปรแกรมก็กด END นะ หรือกด END มันก็คือจะปิดโปรแกรมเลยนะครับประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับ